ครับ สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที ประจำวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาสรุปผลงานเมื่อวานก่อนนะครับนะสำหรับคู่ VIP ที่ผมให้ไว้ก็คือคู่ของเอซีมิลานพบกับโคโตเน่นะครับนะ ครึ่งแรกนะครับมิลานนะครับก็ทำสกอร์ได้นะครับใน ครึ่งแรก 1 ลูกนะครับนะแล้วก็จบเกม 90 นาทีนะครับก็จบด้วยสกอร์ 4-0 นะครับสำหรับสายสกอร์สูงแรกอย่างเราก็ถือว่าทำกำไรกันไปนะครับสำหรับ คู่แถมนะครับที่ผมให้ไว้ใต้คลิปเมื่อวานนะครับนะให้ไป 5 คู่ก็ชนะ 4 แพ้ 1 นะครับนะก็ถือว่าเป็นผลประกอบการที่ยอดเยี่ยมนะครับนะก็วันนี้ก็ มาลุยกันใหม่นะครับวันนี้ผมก็จะพาไปที่ฟุตบอล ฮอลแลนด์จูปิแลลีกนะครับ นัดที่ 23 ของฤดูกาลนะครับนะเป็นการพบกันระหว่างนะครับอาแจกนะครับเยาวชนทีมอันดับที่ 11 ของตารางพบกับ SC คัมบูทีมอันดับ 1 ของตารางนะครับนะไปดูตาราง คะแนนนะครับนะ อาแจก ทีมอันดับที่ 11 ของตารางแข่งไปทั้งหมด 22 นัด ชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 9 ยิงได้ 37 เสีย 41 เก็บได้ 29 คะแนน ส่วนผู้มาเยือนอย่างคัมบูทีมอันดับ 1 นะครับนะแข่ง 22 นัด ชนะ 17 เสมอ 2 แพ้ 3 ยิงได้ 65 เสีย 19 เก็บได้ 53 คะแนนรั้งเป็นจ่าฝูงนะครับนะทีนี้เราไปดูนะผลการแข่งขัน 6 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับนะ เริ่มจากทีมเจ้าบ้านอาแจกนะครับแข่ง 6 นัดล่าสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 ยิงได้ 7 เสีย 9 เก็บได้ 7 คะแนนนะครับนะ สำหรับการยิงได้ 7 ลูกนี้นะครับเฉลี่ยนะครับยิงได้ นัดละ 1.16 นะครับส่วนเสียเฉลี่ยนะครับนัดละ 1.5 นะครับสำหรับฟอร์มของอาแจกนะครับก็ถือว่ามียิงได้แล้วก็มีเสียประตูนะครับนะพร้อมที่จะยิงแล้วก็พร้อมที่จะเสียนะครับนะส่วน คัมบูนะครับ 6 นัดล่าสุดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงได้ 13 เสีย 4 นะครับนะ ยิงได้โดยเฉลี่ยนะครับ 2.16 นะครับนะถือว่า อัตราการทำประตูถือว่ายอดเยี่ยมมากๆสำหรับคัมบูนะครับนะแต่การเสียประตูนั้นถือว่าเสียน้อยไปหน่อยนะครับเสีย4ประตูนะเฉลี่ยก็ 0.66 นะครับนะเพราะว่าด้วยฟอร์มนะครับนะ6นัดล่าสุดเนี่ยชนะไปถึง4นะครับถือว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากๆของคัมบูนะครับนะยิงได้13นะซึ่งเกมรับของ อาแจกเยาวชนก็ถือว่ามีช่องโหว่อยู่นะครับในการที่จะให้คัมบูนั้นเจาะเข้าทำนะครับนะ ไปดู ผลงานการพบกันล่าสุดนะครับนะ แข่งไปเมื่อวันที่ 7 เดือน 11 2020 นะครับเป็นคัมบูนะครับที่เปิดบ้านนะครับแล้วก็แพ้นะครับให้กับอาแจกเยาวชนด้วยสกอร์2-3นะครับนะในเรทราคาลูกครึ่งควบ2นะครับก็ถือว่ามีการทำประตูกันเยอะทีเดียวนะครับในเกมการพบกันล่าสุดนะครับวันนี้นะคัมบูมาเยือนนะครับเปิดมาต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับปัจจุบันก็ยังคงที่ครึ่งควบลูกอยู่นะครับไปดูนะครับไปดู ราคาพูแล้วก็ราคาแฮนดิแคปนะครับราคาแฮนดิแคปนะครับเปิดมาที่ครึ่งลูกโทษทีครับครึ่งควบลูกนะครับจ่ายน้ำให้กับอาแจกเยาวชน 1.98 แล้วก็จ่ายน้ำให้กับคัมบู 1.88 ราคาปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับจ่ายน้ำให้กับอาแจก 2.05 ถือว่าปรับเพิ่มขึ้นนะครับเป็นน้ำล้นเลยทีเดียวแล้วก็จ่ายน้ำให้กับ คัมบู 1.80 ปรับลดลงนะครับเพราะว่าด้วยฟอร์มนะครับฟอร์ม 6 นัดล่าสุดนะครับที่คัมบูนั้นทำได้ดีกว่าชัดเจนนะครับทำให้เจ้านั้นนะปรับนะครับนะ ราคา น้ำให้กับคัมบูนั้นลดลงนะครับนะ ส่วนนะครับราคาพูนะครับนะราคาพูเปิดออกมาบอกว่าถ้าอาแจกชนะนะครับจ่าย 3.75 ถ้าเสมอกัน จ่าย 4.33 ถ้าคัมบูชนะนะครับจ่าย 1.67 นะครับนะ ราคาไหลนะครับปัจจุบันนะครับถ้าอาแจก ชนะนะครับจ่าย 4.00 ถ้าเสมอกันจ่าย 4.33 เท่าเดิมถ้าคัมบูชนะจ่าย 1.61 ปรับลดลงนะครับนะในราคาพูของ คัมบูแล้วก็ปรับนะครับของอาแจกเพิ่มขึ้นซึ่งในราคาพู 1.61 นี้นะครับเป็นราคานะครับที่ จะชนะนะครับราคาแฮนดิแคปไปได้นะครับนะซึ่งนะการที่จะชนะราคาครึ่งควบลูก คัมบูก็ต้องยิง2ประตูหรือ1ประตูเป็นอย่างน้อยนะครับนะเพื่อจะกินราคาครึ่งควบลูกนะครับนะ สำหรับราคาพู 1.61 นี้นะครับนะก็ เป็นราคานะครับที่เขียนไว้ในตำราผู้เล่นของที่12ของแอดมินนะครับว่าจะสามารถกินราคาครึ่งควบลูกไปได้นะครับนะ นะฉะนั้นแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับนะว่าในเรทราคาที่เปิดมาแบบนี้ราคาพูจ่ายแบบนี้นะครับ จะเป็นทีมเยือนอย่างคัมบูนะครับนะที่จะบุกเข้าใส่อาแจกเยาวชนนะครับนะแล้วก็ทำให้เกิดสกอร์ได้นะครับฉะนั้นแล้วนะครับนะ VIP วันนี้นะครับนะในสกอร์สูงแรกนะครับนะให้ไปที่นะครับคู่ระหว่างอาแจกเยาวชนนะครับกับคัมบูนะครับเตะเวลาตี 3นะครับนะผมมั่นใจว่าจะมี2ประตูเป็นอย่างน้อยซึ่งอาจ สกอร์อาจจะจบ 2-0 2-1 หรือไม่ก็ 3-1 นะครับนะก็สำหรับนะครับสมาชิกท่านใดนะครับที่สนใจบทวิเคราะห์นะครับฟุตบอลเอาไว้ลงทุนก่อนใครนะครับนะ แล้วก็จะมีบทวิเคราะห์ของพี่ๆท่านอื่นในกลุ่ม VIP นะครับนะท่านใดสนใจนะครับให้แอดไปที่ LINE นะครับ @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับย้ำอีกครั้งนะครับถ้าสนใจบทวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับเอาไว้ลงทุนก่อนใครให้แอดไลน์ไปที่นะครับ @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับแล้วท่านยังจะได้เข้ากลุ่ม VIP นะครับในกลุ่มก็มีพี่เสือหลายๆท่านนะครับนำเล่นสดด้วยนะครับนะสนใจแอดไปเลยครับ @45over ที่เดียวเท่านั้นก่อนจากกันวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับโชคดีสวัสดีครับ